สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้หนูมีสินค้ามาให้รับชมค่ะลูกค้า เป็นรองเท้าแฟชั่นนะคะ งานน่ารักน่ารักเป็นงานไฟลอน พื้นนุ่มนะคะ ใส่สบาย เป็นสินค้างานนำเข้านะคะจาก JS เนาะ นี่มาเลยค่ะ ตัวแรกเป็นน้องหมี พื้นหนาพื้นสูง รองเท้าแฟชั่นนะคะ แพ็กเกจดีๆแบบนี้เลยนะคะใน 1 ชุดจะมีอยู่ 3 สี รุ่นนี้เป็นรุ่น JS 889-13 นะคะ ไซส์ 36 ถึงไซส์ 41 พร้อมส่งราคา 510 บาทต่อชุด มีค้าไซส์แล้วก็ค้าสีให้นะคะ ตามนี้เลยใน 1 ชุดนะคะ ตกคู่หนึ่งคู่ละ 90 บาทนะคะ ลูกค้า ราคาส่งคู่ละ 90 บาท เป็นงานไฟลอน เนื้อเดียวนะคะ เนื้อนุ่ม เนื้อหนา พร้อมส่งค้าไซส์ค้าสีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า เป็นสินค้างานแนะนำนะ งานคุณภาพเลยนะคะ แพ็กเกจอย่างดีมีดันส่งให้ แล้วก็เป็นถุงซิปคู่ นี่มีถุงหิ้วให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไซส์แจ้งแบบนี้เลยนะคะ สะดวก ต่อการ ลูกค้าเอาไปขายด้วยนะคะ สะดวกต่อการหาด้วย เพราะมีเบอร์ปั๊มให้ที่ถุงแบบนี้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆสำหรับงานแบรนด์นี้รุ่นนี้นะค้าสีให้เรียบร้อยคู่ละ 90 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งมาได้นะคะ มีหลายลายมากๆ อันนี้ลายแรกเท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นลายน้องหมี น้องหมีกินชานมค่ะ นี่หมีกินชานมนะคะ ราคาเท่ากันรุ่นนี้เป็นรุ่น 889-54 นะคะ รหัสสินค้า 889-54 พร้อมส่งเลย 36-41 ครบไซส์ ราคา 540 บาทต่อชุด ค้าสีให้เรียบร้อยนะคะ ใน 1 ชุดจะมีทั้งหมด 3 สี มีดำ2คู่ ขาว2คู่ แล้วก็มีชมพู2คู่นะคะค้าให้ตามนี้เลย นี่เนื้อนุ่มๆใส่สบายนะคะ พร้อมส่งเนื้อหนามากๆนะคะ ราคา 90 บาทเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น หน้า summer นะคะ หน้าลาย summer ลายแบบนี้เลย ลายสีสันน่ารักมากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่น 889-50 มีไซส์ตั้งแต่ 36 ถึง 41 เหมือนกัน แล้วก็ยกชุดจะเป็นค้าสีให้นะคะ ชมพู 2 คู่ขาว 2 คู่ แล้วก็ดำ2คู่ นี่ในหนึ่งคู่ก็จะมีเป็นถุงคู่ให้แบบนี้ต่างหากด้วยนะคะ แล้วก็มีไซส์ติดตรงนี้สะดวกต่อการค้นหามากๆ เมื่อลูกค้าซื้อไป ขายแล้วเนาะนี่อันนี้เป็นพื้นหนาๆ เนื้อหนาๆ ดูเนื้อใกล้ๆกันได้เลยนะคะ หนาๆ นุ่มๆ พร้อมส่งเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น น่ารักมากตุ๊กตาวิ้งวิ้งตาเขาจะเป็นประกายแบบนี้เลยนะลูกค้า รหัสสินค้า 889-12 ราคาเท่ากันคู่ละ 90 บาทนะคะ พร้อมส่ง 90 บาท มีชมพู มีขาว มีดำค้าสีให้ แล้วก็คาไซส์ให้ 36 ถึงไซส์ 41 นะคะ เดี๋ยวหนูลงภาพตามให้เลย มาใหม่ๆเลยนะ แล้วก็รุ่นนี้พลาดไม่ได้เหมือนกันเป็นงานคีบค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น 888 นะคะค้าสีให้ นี่งานน่ารักมากๆ เนื้อนุ่มๆ เด้งๆเลยนะคะ เป็นแพ็กเกจก็เป็นถุงคู่แบบนี้เหมือนกัน ราคา 510 บาท ตกคู่ละ 85 นะคะสำหรับงานรุ่นนี้ ใน 1 ชุดจะค้าสีให้มีดำ2คู่ขาว2คู่ แล้วก็ชมพู2คู่ 510 บาท ตกคู่ละ 85 บาท นี่เป็นงานคีบสายใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะ เป็นงานเนื้อเดียวแบบนี้เลย นุ่มๆนะคะ ใส่สบาย แล้วก็เป็นทรงแฟชั่นด้วยสุดฮิตเลยนะคะ ตอนนี้แนะนำเลย แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นตัวนี้ JS 802 36 ถึงไซส์ 41 นะคะค้าสีให้เหมือนกัน นี่เป็นส้นนี้นะคะ ส้นตึกแบบนี้เลย อันนี้ทรงสวยมากๆ เป็นด้านหน้าเป็นทรงเหลี่ยมตัดแบบนี้นะคะ มีบานเย็น มีดำแล้วก็มีขาว บานเย็นดำขาวสีละ2คู่ใน1ชุดนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นเหมือนกันเลยถุงซิปคู่ แล้วก็มีที่หิ้วให้ แล้วก็มีไซส์ปั๊มให้ด้วยนะคะ งานดีมากๆค่ะ ตัวนี้ 450 บาท ตกคู่ละ 75 บาท อันนี้ถูกมาก 75 บาท เป็นงานแฟชั่นเนื้อดีมากๆ แล้วก็เนื้อหนามากๆนะคะ อีกหนึ่งแบบหนึ่งรุ่นค่ะตัวนี้อันนี้ก็พลาดไม่ได้เลย จะเป็นส้นตึกแบบนี้เลย นี่สวยมาก มีชมพู2คู่ขาว2คู่ แล้วก็ดำ2คู่นะคะสำหรับงานรุ่นนี้เนาะก็พร้อมส่งเหมือนกัน นี่เป็นงานเนื้อเดียวนะคะ อันนี้ทรงเท่มาก ทรงเก๋มากลูกค้า เป็นมีส่วนเว้าแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับส้นนะนี่ สวยมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกันกับตัว มีคีบแล้วก็ต้องมีสวมเนาะ สวมก็มีสวมรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 450 บาท ก็ตกคู่ละ 75 บาท อันนี้เนื้อดีเหมือนกันสวมก็มีสวมจะแต่งเป็น2ตอนแบบนี้นะคะ แพ็กเกจดีมากๆเลย นี่ถุงหิ้วแบบนี้ แล้วก็มีเบอร์ปั๊มให้ อันนี้สะดวกต่อการค้นหาของลูกค้ามากๆเผื่อลูกค้านำไปหานะคะ ก็จะหาง่ายเนาะใน1ชุด นี่มีดำ2คู่ขาว2คู่ แล้วก็ชมพู2คู่ แนะนำเลยนะคะ 75 บาท เนื้อนุ่มเป็นงานไฟลอนนะคะ เนื้อดีมากๆนี่นิ่มๆแบบนี้เลย พร้อมส่งราคาถูกด้วยนะคะ เป็นงานนำเข้าเลย แล้วก็คีบอีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายนะคะสำหรับไลน์นี้เนาะก็จะเป็นงาน JS 902-1 อันนี้ก็เป็นเนื้อเดียว แล้วก็ส้นหนาๆแบบนี้เหมือนกัน พื้นหนา นี่คีบเนื้อเดียวแบบนี้เลย อันนี้จะมีแอบจะมีปุ่มเล็กๆงอเท้าด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ 36ถึง41 มีชมพู2คู่ บานเย็น2คู่ แล้วก็ดำ2คู่นะคะ พร้อมส่งเลย 450 ก็ตกคู่หนึ่งคู่ละ 75 บาท ได้งานดีๆแบบนี้ไปขายเลยนะคะ แพ็กเกจก็ดี ทุกอย่างดีออก แพ็กเกจดีมาก มีถุงแยกให้แบบนี้เป็นคู่ๆด้วยนะลูกค้า แล้วก็สะดวกต่อการค้นหาของลูกค้าด้วย แล้วก็หิ้วด้วย นี่สะดวกต่อการเก็บของลูกค้าด้วยเนาะประหยัด พื้นที่ประหยัดเวลาในการค้นหามากๆนะคะสำหรับไซส์เพราะว่าบางแพ็กเกจเนาะก็จะไม่มีงานปั๊มไซส์แบบนี้มาให้นะคะ ลูกค้าก็จะต้องมาดูพื้น ดูพื้นก็คือต้องแกะออกมานะ ลูกค้าถึงจะเห็นนี่เป็นเบอร์คู่แบบนี้นะคะนี่โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับงานในไลฟ์นี้เดี๋ยวหนูลงภาพสินค้าให้เพิ่มเติมหลังจากจบไลฟ์เนาะแล้วก็เดี๋ยวมีงานรุ่นใหม่รุ่นไหนลูกค้ามารอติดตามกันได้นะ เดี๋ยวหนูนำมาแนะนำให้ดูแล้วก็นำออกมาแกะแบบนี้ให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าจริงในไลฟ์นะคะ รอติดตามกันได้เลยทุกแบบทุกรุ่นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ติดตามเราตลอดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ